มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ ว้าว ภาพนี้สวยจังเลย เป็นภาพไทยที่สวยมากๆเลยแฮะ <laughs> อ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ๋งกิ๋งกำลังตื่นเต้นกับรูปวาดสวยๆอยู่ค่ะ ดูสิคะ กว่าจะวาดได้ขนาดนี้ ต้องใช้เวลานานมากๆแน่เลย กุ๋งกิ๋งจำได้ ตอนที่กุ๋งกิ๋งไปวัดพระแก้ว กุ๋งกิ๋งได้เห็นภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่สวยมากๆ น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดเลยค่ะ กุ๋งกิ๋งยังคิดอยู่เลยค่ะ ว่าใครกันนะเป็นคนวาด ใครกันนะเป็นคนเขียน ช่างอัจฉริยะจริงๆเลย บางทีถ้ากุ๋งกิ๋งโตขึ้น แล้วได้วาดภาพสวยๆแบบนี้บ้างก็คงจะดีสินะ วันนี้รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง มีนิทานหนึ่งเรื่อง เป็นเรื่องราวของยายเช้า ที่ชอบวาดรูปและอยากเป็นศิลปินค่ะ จึงเริ่มต้นวาดรูปตามอย่างศิลปินดังจากทั่วโลก ยายเช้าวาดรูปของใครบ้าง แล้วศิลปินคนดังระดับโลกเป็นใคร เราตามยายเช้าไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ยายเช้าชอบวาดรูป
เช้าวันใหม่ ยายเช้าตื่นไว ยายเช้าสุขใจ ยายเช้าครึ้มใจ อุ๊ยว้าย อยากวาดรูป อะ ยายเช้าอยากเจอพาโบลปิกัสโซ โอ้โห ปิกัสโซนี่เก่งโก้จริงๆนะ ยายเช้าไม่ลดละ ดูรูปวาดของปิกัสโซ โอ้โห ปิกัสโซช่างอัจฉริยะ อ้อ ฉันวาดตามอย่างได้นะ ฉันขออัจฉริยะเหมือนอย่างปิกัสโซ อะ ยายเช้าอยากเจอโจอันมิโร โอ้โห มิโรนี่เก่งโก้จริงๆนะ ยายเช้าไม่ลดละ ดูรูปวาดของมิโร โอ้โห มิโรช่างอัจฉริยะ อ้อ ฉันวาดตามอย่างได้นะ ฉันขออัจฉริยะเหมือนอย่างมิโร อะ ยายเช้าอยากเจอปีแอร์มอนเรียน โอ้โห มอนเรียนนี่เก่งโก้จริงๆนะ ยายเช้าไม่ลดละ ดูรูปวาดของมอนเรียน โอ้โห มอนเรียนช่างอัจฉริยะ อ้อ ฉันวาดตามอย่างได้นะ ฉันขออัจฉริยะเหมือนอย่างมอนเรียน อะ ยายเช้าอยากเจอเลโอนาร์โด ดาวินชี โอ้โห ดาวินชีนี่เก่งโก้จริงๆนะ ยายเช้าไม่ลดละ ดูรูปวาดของดาวินชี โอ้โห ดาวินชีช่างอัจฉริยะ อ๋อ ฉันวาดตามอย่างได้นะ ฉันขออัจฉริยะเหมือนอย่างดาวินชี อะ ยายเช้าอยากเจอวินเซนต์แวนโกะ โอ้โห แวนโกะนี่เก่งโก้จริงๆนะ ยายเช้าไม่ลดละ ดูรูปวาดของแวนโกะ โอ้โห แวนโกะช่างอัจฉริยะ อ๋อ ฉันวาดตามอย่างได้นะ ฉันขออัจฉริยะเหมือนอย่างแวนโกะ อะ ยายเช้าอยากเจอแอนดี้วาโฮ โอ้โห วาโฮนี่เก่งโก้จริงๆนะ ยายเช้าไม่ลดละ ดูรูปวาดของวาโฮ โอ้โห วาโฮช่างอัจฉริยะ อ้อ ฉันวาดตามอย่างได้นะ ฉันขออัจฉริยะเหมือนอย่างวาโฮ อะ ยายเช้าอยากเจอเอ็ดวาร์ดมุง โอ้โห มุงนี่เก่งโก้จริงๆนะ ยายเช้าไม่ลดละ ดูรูปวาดของมุง โอ้โห มุงช่างอัจฉริยะ อ้อ ฉันวาดตามอย่างได้นะ ฉันขออัจฉริยะเหมือนอย่างมุง อะ ยายเช้าอยากเจอเฮนรี่มาติส โอ้โห มาติสนี่เก่งโก้จริงๆนะ ยายเช้าไม่ลดละ ดูรูปปะติดของมาติส โอ้โห มาติสช่างอัจฉริยะ อ๋อ ฉันตัดกระดาษตามอย่างได้นะ ฉันขออัจฉริยะเหมือนอย่างมาติส ตื่นเต้นตื่นใจ ยายเช้ายืนดูภาพไทย อุ้ยว้าย ใครเป็นคนคิดไว้นะ อ๋อ คนไทยโบราณหรือจ๊ะ แหม ท่านช่างอัจฉริยะจริงๆ ว้าว ฉันฝึกวาดภาพไทยได้นะ ฉันขอเป็นคนไทยอัจฉริยะวาดรูปเก่ง อุ๊ย แมวไทยน่ารัก ยายเช้าชักติดใจ วาดรูปแมวน้อยเร็วไว สวยสดใส วิงวิง เหมียวเหมียวแมวแมว แมวแมวเหมียวเหมียว สุขใจจริงเชียว แมวเหมียวช่างน่ารักยิ่ง อะ ฉันชักจะวาดรูปเก่งจริงๆแล้วนะ เด็กน้อยเดินมา อะ เธออยากเจอยายเช้า โอ้โห ยายเช้าเก่งโก้จริงๆนะ เด็กน้อยไม่ลดละ ดูรูปวาดของยายเช้า โอ้โห ยายเช้าช่างอัจฉริยะ อะอะ ฉันวาดรูปตามอย่างยายเช้าได้นะ ฉันขออัจฉริยะเหมือนอย่างยายเช้า
อะอะฉันวาดรูปตามอย่างยายเช้าได้นะ ฉันขออัจฉริยะเหมือนอย่างยายเช้า <laughs> นิทานเรื่องยายเช้าชอบวาดรูปสนุกจังเลยค่ะ กุ๋งกิ๋งชอบที่สุดเลย นิทานเรื่องนี้เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆได้เริ่มต้นคิด ฝัน ดึงพลังและความสามารถในตัวเองออกมา เหมือนกับยายเช้าที่ชอบวาดรูป และก็อยากเป็นศิลปิน จึงเริ่มต้นวาดรูปอย่างศิลปินดังจากทั่วโลกนั่นเองค่ะ สัปดาห์หน้ามาพบกับรายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ่งได้ใหม่ในวันพุธ เวลา สี่โมงเย็น กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ่ง Happy World ใน YouTube กันไว้นะคะ แล้วก็กด follow กุ๋งกิ่งได้ที่ Facebook กุ๋งกิ่ง Happy World อยากคุยกับกุ๋งกิ่งต่อ ตามมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้กุ๋งกิ่งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ่งด้วยนะคะ